สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของปริมาณพื้นฐานทางฟิสิกส์กัน ตำแหน่งระยะทางและการกระจัดก็ถือเป็นปริมาณพื้นฐานที่เราควรจะต้องพูดถึงนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องของปริมาณเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำเหล่านี้ รวมถึงการหาระยะทางและการกระจัดระบุตำแหน่งของวัตถุที่วัตถุอยู่นะคะ แล้วก็เรียนรู้ถึงปริมาณเวกเตอร์และปริมาณสเกลาร์หลังจากนั้นครูจะยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นค่ะ ในความคิดของนักเรียน ตำแหน่ง ระยะทางและการกระจัดคืออะไร เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ครูอยากให้นักเรียนได้ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะคะ และอาจจะรบกวนคุณครูช่วยสรุปความคิดเห็นของนักเรียนไว้บนกระดานด้วยค่ะ ถ้าคิดไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายชั่วโมงค่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ ถ้าครูมีเพื่อนอยู่3คนยืนเรียงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วดังรูปนี้นะคะ แล้วครูเดินจากเพื่อนคนที่1ไปหาเพื่อนคนที่3โดยที่ครูเดินผ่านเพื่อนคนที่2ด้วย ครูอยากทราบว่าระยะทางและการกระจัดที่ครูเดินเป็นเท่าไหร่คะ คำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าครูให้เพื่อนทั้ง3คนยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานดังรูปนะคะ ครูอยากให้นักเรียนระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง3ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทบทวนเรื่องของปริมาณเวกเตอร์และปริมาณสเกลาร์กันก่อน ปริมาณเวกเตอร์เป็นปริมาณที่ต้องพิจารณาทั้งขนาดและทิศทางควบคู่กันไป ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งจะถือว่าปริมาณเวกเตอร์นั้นไม่สมบูรณ์ เช่น ถ้าครูบอกกับนักเรียนว่าเพื่อนของเราคนหนึ่งเดินออกจากครูไป 19 นะคะ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่าเพื่อนเดินไปทางไหน เพื่อนอาจจะเดินไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการระบุทิศสำหรับการบ่งบอกการกระทำรวมถึงการระบุขนาดนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ต่อไปนะคะครูก็จะพูดถึงปริมาณเวกเตอร์ 1 หน่วยนะคะเวกเตอร์ 1 หน่วยก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ 1 หน่วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเวกเตอร์ตัวนี้นะคะมีทิศชี้ไปตามแนวแกน x นะคะเราก็จะเรียกเวกเตอร์ตัวนั้นว่าเวกเตอร์ i นะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ i ใส่หมวกนั่นเองนะคะแต่ถ้าเวกเตอร์ตัวนี้มีทิศชี้ไปในแนวแกน y นะคะเราก็จะเรียกเวกเตอร์นั้นว่าเวกเตอร์ j ค่ะหรือสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือ j ใส่หมวกนะคะแต่ถ้าเวกเตอร์ตัวนี้มีทิศชี้ขึ้นไปตามแนวแกน z นะคะเราจะเรียกเวกเตอร์ตัวนี้ว่าเวกเตอร์ k ค่ะหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ k ใส่หมวกนั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะเวลาเราเขียนสัญลักษณ์แทนปริมาณเวกเตอร์เราจะนิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษโดยใส่ลูกศรบนตัวอักษรนั้นนะคะอย่างเช่นเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ R และเวกเตอร์ S เป็นต้นยกเว้นเวกเตอร์ที่มีขนาด 1 หน่วยนะคะเราจะไม่ใช้ลูกศรนะคะแต่เราจะใช้สัญลักษณ์คล้ายรูปหมวกที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะคะ และถ้าต้องการระบุเจาะจงว่าเวกเตอร์นั้นๆเนี่ยมีทิศชี้ไปตามแกนใดนะคะเราก็สามารถทำได้โดยใช้ตัวอักษรที่ห้อยไว้ด้านล่างนะคะอย่างเช่นเวกเตอร์ A ห้อย x นะคะจะหมายถึงเวกเตอร์ A ที่มีทิศชี้ไปตามแนวแกน x นะคะ หรือเวกเตอร์ A ห้อย y นะคะจะหมายถึงเวกเตอร์ A ที่มีทิศชี้ไปตามแกน y นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเขียนสัญลักษณ์แทนเวกเตอร์ที่แสดงให้เห็นถึงขนาดและทิศทางได้อีกด้วยนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าครูมีเวกเตอร์ A ใช่ไหมคะถ้าครูต้องการระบุไปว่าเวกเตอร์ A นี้ ชี้เป็นแนวแกน x ครูก็เขียนเป็นเวกเตอร์ A ห้อย x ใช่ไหมคะหรือครูสามารถเขียนได้ว่าเป็น axi นะคะซึ่งปริมาณ ax นี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงขนาดของเวกเตอร์ a ส่วนเวกเตอร์ i นี่นะคะจะแสดงให้เห็นถึงทิศทาง ซึ่งมีทิศชี้ไปตามแนวแกน x นั่นเองค่ะโดยปกติแล้วนะเวกเตอร์ใน2มิติและ3มิติเนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยเวกเตอร์ในหลายๆทิศทางนะคะอย่างเช่น ถ้าครูบอกว่าเวกเตอร์ r เนี่ยประกอบไปด้วยเวกเตอร์ ax บวกด้วยเวกเตอร์ ay และบวกด้วยเวกเตอร์ az ครูอาจจะเขียนใหม่ได้ว่าเวกเตอร์ r เท่ากับ axi บวก ayj และบวก azk นะคะโดยที่เราจะเรียกเวกเตอร์ ax เวกเตอร์ ay และเวกเตอร์ az ว่าเวกเตอร์องค์ประกอบและเราจะเรียก ax ay และ az ว่าองค์ประกอบของเวกเตอร์นั่นเองค่ะ การหาขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ใน1มิติเนี่ยนะคะเราสามารถดูได้จากองค์ประกอบของเวกเตอร์ซึ่งองค์ประกอบของเวกเตอร์เนี่ยจะแสดงถึงขนาดส่วนเวกเตอร์1หน่วยหรือ unit vector จะแสดงถึงทิศทางของเวกเตอร์ตัวนั้นๆนั่นเองค่ะ ถ้าครูมีเวกเตอร์อยู่ 3 ตัวนะคะ อย่างเช่นเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B และเวกเตอร์ C นะคะ จากเวกเตอร์ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเวกเตอร์ทั้ง 3 ตัวนั้นมีขนาดเท่ากันนะคะ แต่ว่าเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มีทิศทางเดียวกัน ส่วนเวกเตอร์ C นั้นมีทิศที่ตรงกันข้ามนะคะ จากรูปนี้นะคะเราสามารถสรุปได้ว่าเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นั้นจะมีค่าเท่ากันนะคะ หรือเป็นเวกเตอร์ที่เท่ากันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเวกเตอร์ A จะไม่เท่ากับเวกเตอร์ C หรือเราพูดว่าเวกเตอร์ B ก็ไม่เท่ากับเวกเตอร์ C นั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดเท่ากันก็จริง แต่ว่าทิศกันคนละทิศเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ทั้งสองตัวจะไม่เท่ากันค่ะ การบวกลบเวกเตอร์นะคะ ถ้าเรามีเวกเตอร์ A นะคะ ดังรูปนี้นะคะ แล้วมีเวกเตอร์ B อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการหา ว่าเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B ได้เท่าไหร่เนี่ยนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำปลายลูกศรของเวกเตอร์ B ต่อกับหัวลูกศรของเวกเตอร์ A นะคะ แล้วเราจะได้เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ก็คือเวกเตอร์ R1 ดังรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ R1 ก็จะมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ B นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราเพิ่มเวกเตอร์เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเวกเตอร์ C นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาว่าเวกเตอร์ C ลบเวกเตอร์ A เป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเวกเตอร์ลบ A คืออะไรใช่ไหมคะ เวกเตอร์ลบ A ก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ A แต่ว่ามีทิศตรงกันข้ามกับ A นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเขียนเวกเตอร์ลบ A ได้ดังรูปนะคะ เวกเตอร์ C บวกกับเวกเตอร์ลบ A มันก็คือเวกเตอร์ C ลบ A นั่นเองนะคะ วิธีการก็คือว่าเรานำเวกเตอร์ C มานะคะ แล้วก็นำปลายลูกศรของเวกเตอร์ลบ A ต่อกับหัวลูกศรของเวกเตอร์ C นะคะ เวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเวกเตอร์ R ดังรูปนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเวกเตอร์ R จะเท่ากับเวกเตอร์ C ลบเวกเตอร์ A นั่นเองค่ะ แต่วิธีการบวกลบ เวกเตอร์เนี่ยสามารถ ทำได้อีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนเขียนเวกเตอร์ A ให้อยู่ในรูปของ unit vector หรือเวกเตอร์ 1 หน่วยอย่างเช่นนะคะเวกเตอร์ A เท่ากับ 3i และเวกเตอร์ C เท่ากับ 5i ถ้านักเรียนต้องการหาว่าเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ C ได้เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็จะเขียนว่าเป็น 3i บวก 5i นะคะ เนื่องจากเวกเตอร์ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมีทิศชี้ไปในแนวเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คือทิศเนี่ยจะชี้ไปแนวแกน x ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอาตัวเลขสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าเวกเตอร์ i เนี่ยนะคะ มาบวกกันได้เลยนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ C จะได้เท่ากับ 8i นะคะ ทีนี้ถ้าลองหา ผลต่างของเวกเตอร์ 2 ตัวนะคะครูอยากทราบว่าเวกเตอร์ C ลบเวกเตอร์ A ได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะเขียนได้ว่า 5i ลบ 3i ซึ่งค่าที่ได้จะเท่ากับ 2i นั่นเองนะคะ ทีนี้ลองใหม่นะคะ ถ้าครูอยากทราบว่าเวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ C ได้เท่าไหร่นะคะ นั้นเราก็จะเขียนได้ว่า 3i ลบ 5i ซึ่งจะเท่ากับลบ 2i นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า C ลบ A จะไม่เท่ากับ A ลบ C ค่ะ ตัวอย่างของปริมาณทางกายภาพที่เป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ อย่างเช่น แรง ความเร็ว ความเร่ง และโมเมนตัมนะคะ ปริมาณทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจะต้องระบุทั้งขนาดและทิศทาง นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไม ใช่แล้วล่ะค่ะ การที่เราระบุทั้งขนาดและทิศทางของปริมาณทางกายภาพเหล่านี้นะคะ ก็เพื่อที่ว่าเราจะได้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุ รวมถึงลักษณะของแรงที่มากระทำต่อวัตถุได้อย่างถูกต้องค่ะ ปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่พิจารณาเฉพาะขนาดนะคะ เราจะไม่สนใจทิศทาง ตัวอย่างของปริมาณกายภาพที่ถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ที่เราพบเห็นได้บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น เวลานะคะ งาน และก็พลังงานเป็นต้น ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรายืนรอรถเมล์นานๆนะคะ บางครั้งรอเป็นชั่วโมงนะคะ ช่วงเวลาที่เรายืนรอรถเมล์เนี่ยค่ะ ถือเป็นปริมาณสเกลาร์หรือไม่ก็เวลาที่เราไปธนาคารคนเยอะมากๆนะ เราต้องกดบัตรคิวจำนวนคนรอบนบัตรคิวเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์เช่นกัน ตำแหน่งหรือเวกเตอร์ตำแหน่งนี้นะคะ ถือเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งเป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงที่อยู่ของสิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะคะ โดยที่ต้องมีจุดอ้างอิงหรือจุดเทียบนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะให้จุดกำเนิดบนแกน x แกน y และแกน z เป็นจุดเทียบเสมอค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเพื่อนเดินออกจากจุดกำเนิดไปตามแนวแกน x เป็นระยะทาง 5 เมตรนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของเพื่อนคนนี้ก็คือเท่ากับ 5i เมตรนั่นเองนะคะ หรือเขียนได้ว่าเป็น r เท่ากับ rx เท่ากับ 5i เมตรนั่นเองนะคะ ค่ะ และถ้าเพื่อนเดินออกจากจุดกำเนิดไปทางซ้ายมือตามแนวแกน y เป็นระยะทาง 10 เมตรนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของเพื่อนคนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ r เท่ากับ ry เท่ากับ -10j เมตรค่ะ และถ้าเพื่อนนะคะ กระโดดขึ้นไปตามแนวแกน z นะคะ เป็นระยะทาง 0.5 เมตรนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งสูงที่สุดที่เพื่อนคนนี้สามารถกระโดดขึ้นไปได้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ r เท่ากับ rz เท่ากับ 0.5 k เมตรนั่นเองค่ะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนลองระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง 3 สิคะ เป็นยังไงบ้างคะคำตอบที่ได้คงจะแตกต่างกันใช่ไหมคะ ถ้าเอาใหม่นะคะ ถ้าครูกำหนดให้ตำแหน่งของเพื่อนคนที่ 1 เป็นตำแหน่งอ้างอิง นักเรียนลองระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง 3 ใหม่สิคะ ทีนี้ลองใหม่นะคะ ถ้าครูกำหนดให้ตำแหน่งที่เพื่อนคนที่ 2 ยืน เป็นตำแหน่งอ้างอิง นักเรียนลองระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง 3 สิคะ แล้วถ้าครูกำหนดให้ตำแหน่งของเพื่อนคนที่3เป็นตำแหน่งอ้างอิง นักเรียนลองระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง3สิคะ ถ้าเกิดเรากำหนดให้ตำแหน่งที่เพื่อนคนที่1ยืนเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะคะเราก็สามารถระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง3ได้ดังนี้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนคนที่1จะอยู่ที่ตำแหน่ง 0i เมตรนะคะส่วนตำแหน่งของเพื่อนคนที่2จะอยู่ที่ตำแหน่ง 4i เมตรและตำแหน่งของเพื่อนคนที่3นะคะจะอยู่ที่ตำแหน่ง 10i เมตรค่ะ ทีนี้ถ้าเรากำหนดตำแหน่งที่เพื่อนคนที่2ยืนเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะคะเราก็สามารถระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง3ได้ดังนี้ค่ะเพื่อนคนที่1จะอยู่ที่ตำแหน่ง -4i เมตรเพื่อนคนที่2จะอยู่ที่ตำแหน่ง 0i เมตรและเพื่อนคนที่3จะอยู่ที่ตำแหน่ง 6i เมตรค่ะ ทีนี้ถ้าเรากำหนดตำแหน่งที่เพื่อนคนที่3ยืนเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะคะเราก็สามารถระบุตำแหน่งของเพื่อนทั้ง3ได้ดังนี้ค่ะตำแหน่งของเพื่อนคนที่1จะอยู่ที่ -10i เมตรนะคะตำแหน่งของเพื่อนคนที่2จะอยู่ที่ -6i เมตรและตำแหน่งของเพื่อนคนที่3จะอยู่ที่ 0i เมตรค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนคงเข้าใจคำว่าตำแหน่งอย่างถ่องแท้แล้วใช่ไหมคะ การที่จะระบุตำแหน่งได้นั้นเราต้องมีจุดอ้างอิงเป็นจุดเทียบนะคะเพราะว่าตำแหน่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ดังนั้นเราต้องระบุทั้งขนาดและทิศทางค่ะ ระยะทางนะคะถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะซึ่งก็จะหมายถึงระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนั่นเองค่ะเช่นนะคะวันนี้คนรอคิวซื้อตั๋วเยอะมากเลยนะคะนักเรียนต้องเดินไปตามทางที่เจ้าหน้าที่เขากั้นไว้นะคะระยะทั้งหมดที่นักเรียนเดินเนี่ยค่ะก็คือระยะทางนั่นเอง และในตัวอย่างของกรณีของเพื่อน3คนนะคะที่ยืนเรียงแถวเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นั้นจากคำถามที่ครูถามไปนะคะ ระยะที่ครูเดินจะเท่ากับ10เมตรนั่นเองค่ะ ค่ะเราลองมาดูตัวอย่างการหาระยะทางจากกราฟนะคะที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลานะคะโดยที่แนวแกน x เราจะให้แทนเวลานะคะแล้วแนวแกน y เนี่ยจะแทนตำแหน่งของวัตถุนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากช่วงเวลาตั้งแต่0ถึง3วินาทีนะคะ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปจะเท่ากับ8เมตรนะคะ ส่วนในช่วงเวลา3ถึง5วินาทีกราฟจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนั่นหมายความว่าวัตถุยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเดิมไม่เคลื่อนที่นะคะเพราะฉะนั้นระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ในช่วงเวลา3ถึง5วินาทีจะเท่ากับ0เมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้ในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยนะคะครูอยากให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าในช่วง 5-6 วินาที 6-7 วินาที 7-8 วินาทีและถ้าเราเริ่มตั้งแต่ 0-8 วินาทีเนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ค่ะ เฉลยนะคะ ถ้าช่วงเวลา 5-6 วินาที วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางทั้งหมด 14 เมตรนะคะ ช่วงเวลา 6-7 วินาที วัตถุจะเคลื่อนที่ได้เป็นระยะ 4 เมตร และในช่วงเวลา 7-8 วินาทีนะคะ วัตถุก็คือไม่เคลื่อนที่ก็คือหยุดนิ่งนั่นเอง และคำถามสุดท้ายนะคะ ที่ว่าจากช่วงเวลา 0-8 วินาที วัตถุก็จะเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดเท่ากับ 26 เมตรค่ะ การกระจัดนะคะถือเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ ซึ่งจะนิยามก็คือเป็นผลต่างระหว่างตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุค่ะ ถ้าเราให้เวกเตอร์ Ri เป็นตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุที่เราพิจารณา และเวกเตอร์ Rf เป็นตำแหน่งสุดท้ายของวัตถุที่เราพิจารณานะคะ ตัวห้อย I กับ F เนี่ยนะคะ จะย่อมาจาก I นี่ย่อมาจาก initial นะคะ ซึ่งแปลว่าเริ่มต้น ส่วน F นี่ย่อมาจาก final นะคะ ซึ่งแปลว่าสุดท้ายนั่นเองดังนั้นถ้าเรานิยามการกระจัดนะคะครูให้สัญลักษณ์การกระจัดว่าเป็น delta R แล้วกันนะคะ delta R เนี่ยจะเท่ากับ เวกเตอร์ RF ลบด้วยเวกเตอร์ RI ซึ่งหน่วยของการกระจัดก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ นักเรียนต้องจำไว้ว่าเวกเตอร์ RI ลบเวกเตอร์ RF จะไม่เท่ากับเวกเตอร์ RF ลบเวกเตอร์ RI นะคะ ความหมายคนละอย่างนะคะ ดังนั้นนะคะในกรณีของคนที่เข้าคิวซื้อตั๋วชมภาพยนตร์อยู่เนี่ยนะคะ การกระจัดก็จะหมายถึงระยะจากทางเข้าไปถึงที่ขายตั๋วนะคะ แล้วก็ทิศก็จะชี้ตรงไปหาที่ขายตั๋วนั่นเองนะคะ ในกรณีตัวอย่างของเพื่อน3คนนะคะ การกระจัดที่ครูเดินจะมีค่าเท่ากับ 6i เมตรนั่นเองนะคะ และจากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลานะคะ ก็รูปเดิมเนี่ยนะคะ แต่ถ้าครูเปลี่ยนคำถามนะคะ เป็นว่าจงหาการกระจัดของวัตถุในช่วงเวลาต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้คืออะไรคะ ลองทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วรบกวนคุณครูเป็นผู้เฉลยค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จากบทเรียนแล้วนะคะคำตอบที่ได้แตกต่างจากเดิมหรือไม่ แต่ถ้ามันแตกต่างจากเดิมนะคะ นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ไหมคะว่าทำไม และนักเรียนสามารถทราบไหมคะว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องควรเป็นอย่างไร ตำแหน่งนะคะจะบ่งบอกถึงที่อยู่ของสิ่งที่เรากำลังพิจารณาค่ะ ส่วนระยะทางนั้นจะหมายถึงระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไป ส่วนการกระจัดนั้นจะหมายถึงผลต่างระหว่างตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุนั่นเองค่ะ ครูหวังว่านักเรียนคงมีความเข้าใจในเรื่องของตำแหน่งระยะทางและการกระจัดอย่างถ่องแท้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ